แล้ว เขาบึ้มทีเดียวมันหลายคนอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นไปได้ไงคนพวกนี้มันเชื่อเรียกว่าเชื่อใจไม่ได้ กระล่อนปิดป้อนตอแหลด้วยเออขนาดโกหกขนาดระดับเรียกว่านะระดับไอ ประเทศอ่ะเขาก็ยัง ยังพูดสตรอเบอรี่ได้เลยสตอแหลได้เลยอ่ะป๊อดป้าก็บอกเป็นถึงเป็นถึงอะไรกรมกลาโหมกลาโหมอะไรนะอะไรอ่ะที่ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ เออมาลีมาลัยอ่ะเออนั่นแหละยังพูดได้หน้าตาเฉยเลยก็แสดงว่าคือรู้ง่ายๆเลยขนาดผู้นำเขายังทำให้หน้าตาเฉยขนาดนี้เนาะโอ้ แล้วล่างลงมาจะขนาดไหนจะแบบยังไงล่ะขนาดขนาดระดับสูงๆก็ยังต้องโกหกแบบนั้นเลย ถ้าข้างบนโกหกข้างล่างเชื่อก็เรียบร้อยเลย ใช่ไหมเออป้าบอกแล้วมาลีอยู่เขมรมาลัยนั่งขายผ้าอยู่ไอ้ <laughs> ไลฟ์สด ไลฟ์สดไลฟ์สดไอ้ <laughs> คิดคนเดียวนึกถึงหน้าก่อนหลับตาก่อนหลับตาหน้าหน้าตามาลัยเป็นยังไงเนี่ยนึกก่อนนึกก่อนมันเหมือนกับมันตอแหลเหมือนกันนะนะมันแบบโอ้ เออ <laughs> มามามาลีเป็นน้องมาลัยหรือมาลัยเป็นน้องมาลีก็ไม่รู้เออมันมันแบบว่า บ้ามันโคตรตอแหลเหมือนกันเลยนะเออจริงทุกคนเห็นดูแล้วแบบเราฟังได้หลายอันแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเว้ย มันน่าเกิดเป็นพี่น้องกันแล้วไปอยู่ด้วยกันนะมันแยกมันแยกทางกันทำไมสงสัยเป็นเป็นฝาแฝด สงสัยเป็นฝาแฝดแล้วก็เอ่อพ่อแม่ต้องเลี้ยงได้แค่หนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยอีกหนึ่งคนก็เลย ส่ง ส่งข้ามส่งข้ามไทยมา <laughs> ความตอแหลนี่มันป้าสุดยอดป้าฟังดูแล้วป้าก็นึกขำๆนะอืม แม่นเดี๋ยว <laughs> นึกขำๆนึกขำๆตอนแรกตอนแรกไม่รู้จักชื่อเขาตอนแรกอ่ะเออพอมารู้มารู้จักชื่อเขาอ๋อก็เลยบอก มาลีพี่มาลัยนะมาลีมาลัยเป็นฝาแฝดกัน อืมมาลีมาลัยเป็นฝาแฝดกัน แยกกันมานาน เออ มันเหลี่ยม เออ แต่กดแต่แต่ป้าเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าคนที่โกหกเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะถึงทางตันจริงโกหกตอแหลเนี่ยมันมีทางตันของมันนะเพราะว่ามันเดินไปด้วยเส้นทางที่ไม่ใช่ความจริงถึงจะมันจะไปแบบโกหกชาวโลกอย่างโง่อย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยอ่ะแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีทางตันของมันมันไปไม่ได้ตลอดหรอกคนโกหกไปได้ตลอดรอดฝั่งไม่ได้มันต้องมีจุดตันมันต้องมีกำแพง มันไปไม่ได้ตลอดมันไม่เหมือนความจริงนะความจริงไปได้เรื่อยๆ เออไอ้โกหกตอแหลเนี่ยแรกๆมันก็เปรี้ยงปังเปรี้ยงปังเออใครๆก็สนใจแหละทุกคนอ่ะใครก็สนใจโกหกตอแหลน่ะพอไปเอามาแล้วพอความจริงมันเปิดขึ้นมาปั๊บน่ะตอแหลก็หยุดน่าจะงังเหมือนกันน่าจะงังอืม เออจริงเด้ แต่มารีสวยกว่ามาลัยใช่ไหมไม่แน่นะมาลัยก็อาจจะหลงตัวเองก็ได้ฉันก็สวยกว่ามารีเลยมันสวยพอๆกันนะอืม <laughs> เออโกหกตอแหลหน้าตาเฉยเลยป้าก็ยังฮะ อะไรมันขนาดนี้วะเนี่ยขนาดเป็นแบบระดับขนาดนั้นแล้วเนี่ยขนาดระดับยังยังตอแหลได้เลย ทุกคนคิดดู อืม <laughs> มาลีเป็นน้องอะไรเออไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเรามาลีมาลัย มาลัยก็นั่งนั่งตอแหลทุกวันทุกวันในมาลัยอ่ะ เออมามาลัยก็นั่งตอแหลทุกวันทุกวันหน้ากล้องมาลีก็ประกาศแต่ละทีไอ้แถลงแถลงข่าวแถลงการแต่ละทีก็โอ้โหโอ้ย double double เลยทุกคนป้าดูแล้วจะอยู่ใกล้ๆนี่ก็ ไม่มีเคาะกระบาลคนอะไรพูดได้หน้าตาเฉยมากเลยเออมันขั้นแขวมันขั้นแขว อีหลีเด้มันเป็นแต่ขั้นแขว อืม ก็เลยนึกนึกถึงอ้อนึกถึงว่าเขาคงมีฝาแฝดนะเป็นฝาแฝดซึ่งกันและกัน เออก็นึกดูวันนี้ก็ยังขำอยู่เลย นึกไปว่าเขาเป็นฝาแฝดกัน ขำนึกแล้วก็ขำอยากหัวอยากหัว เออโกหกตั้งแต่วันแรกเลย สองสามวันวันนี้ก็ฟังอะไรอย่าง <laughs> หลวงตาสุดก็เพิ่งดูเมื่อกี้ <laughs> ป้ายังไม่ดูอะไรเข้าใจนะหลวงตาสุดตอนนี้ก็พูดเก่งนะใส่เสื้อนะนะหลวงตาสุดสรุปสรุปเป็นหลวงตาหรือเป็นอะไรอะหลวงตาสุดเนี่ย เออ <laughs> หลวงตานั่นก็พูดต้องต้องแกล้งแกล้งโอ้โห <laughs> ดูเพิ่งดูเมื่อกี้ไอ้ไอ้แต่ว่าไม่ไม่ดูจบนะดูเขาพูดแบบ ระเบิดสุรินทร์ระเบิดอะไรเท่านั้นอ่ะเอาให้ดับไปเลยวันนี้แต่ไม่ได้ฟังละเอียดหรอกว่าเขาเป็นเป็นคนยังไงเป็นอะไรนะ เมื่อกี้มีคนเม้นเข้ามาหลวงตาสุด อืม ลองคนไทยเงียบเจอแต่ของเขมรคือจริงเอาจริงนะทุกคนเนาะหลายคนก็บอกว่าหลายคนก็กลัวแบบว่าไอ้ไอ้เขมรเนี่ยเขามีคอลเซ็นเตอร์เยอะข่าวปลอมเยอะใช่ไหม มีข่าวปลอมเยอะเออจริงๆมันก็น่าจะแข่งกันนะเขมรแข่งข่าวปลอมไทยแข่งข่าวจริงอะไรอย่างเงี้ยเขมรมีข่าวปลอมไปหนึ่งข่าวไทยก็เอาข่าวจริงไปหนึ่งข่าวอะไรอย่างเงี้ยแข่งกันอันไหนจริงกับจริงกับปลอมเนี่ยอันไหนมันจะชนะใช่ไหมเขมรเอาออกข่าวปลอมเป็นร้อยไทยก็ออกข่าวจริงเป็นร้อยไปเลยอะไรเงี้ยเออต่อกันเลยชนชนกันไปเลยทหารก็ชนทหารใช่ไหมรบกันทหารก็รบกับทหารไอ้โซเชียลก็รบกับโซเชียลไงมึงออกข่าวปลอมมาใช่ไหมกูก็ออกข่าวจริงไปเลยอะไรเงี้ย แบบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดหน้าชนกันเลย นะใช่ไหม ขิงมาขิงกลับแม่นแล้วข่าวปลอมมึงเยอะใช่ไหมข่าวปลอมร้อยกูเอาข่าวจริงร้อยเหมือนกันใส่เข้าไปอะไรเงี้ย มันบอก ทหารก็รบกับทหาร เออข่าวเพราะว่าเขาบอกคนไทยชอบพูดเรื่องจริงใช่ไหมแล้วเรื่องจริงก็ใส่เข้าไปเลยมันออกข่าวปลอมแล้วก็ออกข่าวจริงไปมันออกหนึ่งข่าวแล้วก็ออกหนึ่งข่าวไง <laughs> เออถ้ามันออกมาสองข่าวปลอมแล้วก็ออกสองข่าวจริงไปเลยอะไรเงี้ยเออ แมนบอ ข้อความต่อข้อความไปเลยมันบอกปลอมเราก็ออกจริงอะไรเงี้ยเอ้าจริงไหมรัฐบาลเขาแถลงรัฐบาลเขาแถลงข่าวปลอมปั๊บ ไอ้อันนั้นกลาโหมเขาอะแถลงข่าวปลอมปั๊บเราก็แถลงข่าวจริงปั๊บอะไรเงี้ยมึงออกปั๊บกูตามมึงออกกูตามมึงออกกูตามไม่ต้องนำเขาหรอกตามเขาแหละให้เขาออกไปก่อน เออสร้างวานมาเปล่าสันเอา <laughs> ก็ให้ให้เขาออกข่าวปลอมไปก่อนไง พอเราเห็นว่าอ้าวมันออกข่าวปลอมเท่าไหร่แล้วสองข่าวเราก็ออกข่าวจริงตามไปเลยสองข่าวมันออกปลอมเราออกจริงมันออกปลอมเราออกจริงเอาสิ เห็นไงจระเข้ลอยลำมาเห็นจระเข้ลอยลำมามาอยู่ <laughs> จระเข้ลอยลำเหนือ เหนือดราม่า วันๆก็ไปเอาแต่ก็ไปเอาแต่อะไรไอ้ มาลัยมาลงเต็มไปหมดเลย ไม่ใช่ไม่ใช่มาลัยหมอลำนะมาลัยนี้คือมาลัยมาลัยหลอกลวง มาลัยนี้คือ มาลัยตอแหลไม่ใช่มะเขือตอแหลนะอันนี้ออกมาลัยตอแหลเลย ต้องดูเดี๋ยวมันขาดตอนมาสั่นมา ก็เท่าที่ป้าดูก็ถือว่า ก็คงเหลือแต่ การคุยนะการคุยส่วนมากนะคุยเคลียร์แล้วก็ แสดงหลักฐานให้มันชัดเจนให้กับชาวโลกได้รู้แหละอืม ให้กับชาวโลกได้รู้แหละอืม ไม่ได้คั่นเลยค่ะทุกคนปล่อยไปตามธรรมชาติเลย <laughs> โอ้เดี๋ยวขึ้นหัวข้อมาลีมาลัย มาลีมาลัยนิสัยเหมือนกันนะมาลีมาลัยฝาแฝด ฝาแฝดส่วนมากจะจะออกแนวแบบว่าความคิดคล้ายๆกันนะถ้าแตกต่างกันก็จะมีน้อยคู่มากแต่คู่นี้น่ะความคิดเหมือนกันตอแหลเหมือนกัน อืม ตอแหลแบบนั้นด้านๆอ่ะตอแหลแบบ เฉยๆเลย ชิวๆ แฮกเกอร์ไทยไม่แพ้ใครในโลกเด้อสันวะใช่อยู่ที่เขาจะทำหรือเปล่าเอออยู่ที่เขาจะทำหรือเปล่าแม่นเขาตีมึนเราก็ตีมึนสิเขาตีมึนโกหกนะแต่เราตีมึนความจริงไง แมนบอเออเขามึนโกหกเรามึนความจริงเอาความจริงไปสู่มันเลย มันจะมันจะโกหกไปได้สักกี่น้ำเดียว เหมือนเหมือนอะไรเหมือนป้าใหม่ทำเลยครับป้าเออมึงโกหกตัวนี้ไม่ปั๊บเอานี่มาประกบปั๊บมึงโกหกตัวนี้ปั๊บเอาภาพนี้มาประกบปั๊บไปเลยเออแมนบอ บึมบัมบึมบัม <laughs> อะไรเป็นคนเลี้ยงแกะ <laughs> เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้คงไม่ได้ไปไหนเสาร์อาทิตย์นี้ก็คงจะจัดโปรพิเศษนะทุกคนจัดโปรพิเศษไม่ได้ขายของกันมาสักพักหนึ่งแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วตั้งแต่ แอนไม่ได้มาก็เลย